นลินีเธอเป็นแม่ม่ายทรงเครื่องที่ถึงแม้จะผ่านการแต่งงานและมีลูกติดมาอีกหนึ่งคนแต่ว่าเธอก็ยังสาวและสวยเป็นที่สะดุดตาของชายหนุ่มน้อยใหญ่มากมายด้วยการดูแลตัวเองที่ดีพอทำให้นลินีไม่เคยเป็นรองแม้แต่กับสาวโสดทั่วไปที่ไม่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนดังนั้นหญิงสาวจึงเป็นที่ถูกใจของเอกรัฐชาวไร่ชาวสวนที่ไม่ธรรมดาเนื่องจากเขามีที่ดินหลายร้อยไร่ที่ให้ผลผลิตตลอดทั้งปีไม่มีขาดสามารถนำผลผลิตนั้นส่งออกขายต่างประเทศได้อย่างสบายทำให้เขาเองก็ถือได้ว่าเป็นเศรษฐีคนหนึ่งเช่นกันนลินีเองก็พึงพอใจในตัวของชายหนุ่มด้วยใหม่ๆนั้นน้ำต้มผักยังว่าหวานเอกรัฐเอาอกเอาใจเธอสารพัดแสดงให้หญิงสาวเห็นว่าเขาพร้อมที่จะดูแลเธอและลูกได้เป็นอย่างดีดังนั้นคนทั้งคู่จึงได้ตกลงปลงใจที่จะอยู่กินร่วมกันฉันสามีภรรยาในเริ่มแรกที่อยู่ด้วยกันลูกสาวของนลินีที่มีชื่อว่าพลอยก็มีอายุได้15ปีเพิ่งเป็นสาวแรกรุ่นที่เอกรัฐเองก็รักพลอยเหมือนลูกเหมือนหลานด้วยรักแม่ของเธอก็ต้องรักลูกด้วยนั่นเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าสิ่งที่มันไม่ธรรมดาก็คือเมื่อพลอยเติบโตเป็นสาวเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วเอกรัฐก็กลับรู้สึกว่าเขาได้มองพลอยเปลี่ยนไปไม่ใช่ในแบบที่เคยรักเคยเอ็นดูเหมือนลูกสาวอย่างเช่นเมื่อก่อนพลอยทำไมกลับบ้านมืดค่ำนักล่ะแล้วเมื่อกี้ใครมาส่งผู้หญิงหรือว่าผู้ชายโธ่ลุงคะตอนนี้พลอยโตเป็นสาวแล้วนะทำงานแล้วด้วยไม่ต้องเป็นห่วงขนาดนี้ก็ได้ค่ะคนที่มาส่งก็พวกเพื่อนๆกันทั้งนั้นนี่ก็พากันไปกินหมูกระทะมานะคะถ้าไม่มีอะไรแล้วพลอยขอตัวก่อนนะคะในทีแรกพลอยเองก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยเอกรัฐก็อยู่กินกับแม่ของเธอมาหลายปีแล้วและอีกอย่างที่ผ่านมาเขาก็เป็นห่วงเธออยู่เสมอจนกลายเป็นเรื่องปกติดังนั้นพลอยเองจึงไม่ได้รู้สึกเลยว่าลุงเอกของเธอในตอนนี้ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วนี่นาลินีผมอยากให้คุณช่วยเตือนพลอยหน่อยนะลูกคุณน่ะโตเป็นสาวแล้วถึงแม้ว่าจะทำงานทำการแล้วก็ตามทีก็อย่าไปไว้ใจพวกผู้ชายให้มันมากนักเดี๋ยวมันจะมาหลอกเราแล้วไอ้เรื่องกลับเข้าบ้านมาค่ำๆมืดๆก็ให้แกเพลาๆลงบ้างเป็นผู้หญิงทำตัวแบบนี้มันอันตรายนะเอกรัฐเริ่มจู้จี้จุกจิกกับพลอยมากขึ้นด้วยความหวงในตัวลูกเลี้ยงไม่อยากให้ชายคนไหนมายุ่งวุ่นวายกับเธอเมื่อเตือนเอากับหญิงสาวโดยตรงไม่ได้ก็ต้องทำทีพึ่งพาในตัวของนลินีนั่นเองอะไรกันคะคุณยายพลอยน่ะแกโตแล้วปล่อยปล่อยแกบ้างเถอะค่ะอย่าไปจ้ำจี้จ้ำไชให้มันมากความเดี๋ยวเด็กมันจะรำคาญเอานะคะฉันรู้ว่าคุณห่วงยายพลอยแต่แกตอนนี้ก็ดูแลตัวเองได้แล้วไม่ใช่เด็กเหมือนเมื่อก่อนนะ เอ๊ะคุณนี่ยังไงก็ผมบอกให้เตือนลูกก็ทำตามซะสิจะมาเถียงอยู่ทำไมเป็นผู้หญิงยิงเรือกลับบ้านมืดค่ำมันดีที่ไหนผมบอกอะไรคุณก็ต้องทำตามนั้น นลินีชี้แจงเหตุผลอยู่ดีๆเอกรัฐก็เกิดความรู้สึกโมโหในตัวเมียของเขาขึ้นมาเสียอย่างนั้น ทำเอานลินีรู้สึกตกใจและแปลกใจเป็นอย่างมากด้วยก่อนหน้านี้เอกรัฐจะเป็นผู้ชายที่ใจดีมาโดยตลอดไม่ได้ทำตัวน่ากลัวแบบนี้ นี่เขาเป็นอะไรของเขานะหรือว่าวัยทองก็เลยอารมณ์แปรปรวนยายพลอยโตแล้วก็น่าจะห่วงน้อยลงสิ นลินีได้แต่สงสัย และเธอยังไม่ได้คิดเลยเถิดว่าเอกรัฐจะคิดไม่ซื่อกับลูกสาวของเธอ ยิ่งนานวันเอกรัฐก็ยิ่งทำตัวแปลกขึ้นกับพลอยเขาคอยแต่จะหาซื้อของที่ถูกใจมาฝากหญิงสาวถึงแม้ว่าราคาค่างวดของมันจะมากเท่าไหร่เขาก็ยินดีทุ่มเทหรือแม้แต่การพาพลอยไปท่องเที่ยวต่างประเทศเขาก็ยอมทำโดยที่มีนลินีภรรยาของเขาคอยติดตามไปด้วยหากดูเผินๆก็เหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มีการออกไปท่องเที่ยวด้วยกันแต่ใครจะรู้จะเห็นว่าเอกรัฐคิดอะไรกับลูกเลี้ยงของเขาบ้าง ในพักหลังนลินีได้สังเกตเห็นความผิดปกติในตัวสามีของเธอแต่ก็ยังไม่แน่ใจและไม่อยากจะคิดอกุศล ด้วยที่ผ่านมาเขาก็ทำหน้าที่พ่อเลี้ยงได้เป็นอย่างดีเสมอ คุณเอกคะคือว่าฉันอาจจะต้องไปต่างจังหวัดสัก 2-3 วันขอเงินเพิ่มให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ได้สิคุณจะไปกี่วันก็ได้ตามใจเลยว่าแต่เอาเงินเท่าไหร่ดี100,000พอไหมจะไม่รีบกลับก็ได้นะพักผ่อนให้สบายใจเอาให้เต็มที่ เอกรัฐทำท่าดีอกดีใจมากที่เมียของเขาจะไม่อยู่บ้านแบบนี้แถมยังบอกกับเธอว่าไม่ต้องรีบกลับพร้อมรีบโอนเงินให้อย่างรวดเร็วโดยที่นลินียังไม่ได้เอ่ยปากว่าต้องการเงินเท่าไหร่ อะไรของเขาเนี่ยทำไมต้องทำท่าดีใจจนออกหน้าออกตาขนาดนี้ที่รู้ว่าเราไม่อยู่บ้าน 2-3 วันปกติถ้าเราจะไปเที่ยวและค้างแรมที่อื่นเขาก็จะมีทีท่าว่าเป็นห่วงเรานี่นา นลินีได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจอย่างนั้นเรื่อยมาจนกระทั่ง คุณแม่คะตอนที่คุณแม่ไม่อยู่ลุงเอกเขาทำอะไรแปลกมากๆด้วยค่ะเขาเข้าครัวทำอาหารให้หนูกินทั้งที่ปกติแม่บ้านจะต้องเป็นคนทำหนูนั่งอยู่ตรงไหนเขาก็จะคอยมาวนเวียนอยู่ใกล้ๆหนูกลัวมากเลยค่ะแม่หนูทนไม่ได้นะคะกับพฤติกรรมแบบนี้ของเขาหนูก็เลยหนีไปนอนบ้านเพื่อนตั้ง2 คืนนี่คุณแม่กลับมาก็ดีแล้วนะคะงั้นหนูคงยังไม่กลับมานอนที่บ้านนี้หรอก จริงเหรอจ๊ะแม่เองก็รู้สึกว่าลุงเขาแปลกๆไปเหมือนกันแต่ว่าใจเย็นๆก่อนนะลูก บางทีอาจจะไม่มีอะไรก็ได้เขาเองก็เห็นหนูมาตั้งแต่อายุ15เลี้ยงดูกันมาเหมือนลูกหลานแท้ๆ หลังจากนี้แม่จะไม่ไปเที่ยวที่ไหนไกลๆอีกแล้วจ้ะ สองคนแม่ลูกนั่งปรึกษาหารือกันถึงอากัปกิริยาที่เปลี่ยนไปของเอกรัฐที่มีต่อลูกเลี้ยงอย่างพลอย อ้าวคุณกลับมาแล้วหรอ ทำไมรีบกลับจังล่ะ ไม่ค่อยมีที่ให้เที่ยวหรือไง เอกรัฐเมื่อเห็นภรรยาของเขาก็รู้สึกแปลกใจบ่นแบบผิดหวังที่เธอกลับมาถึงบ้านเสียแล้ว โธ่คุณก็ที่เที่ยวมันมีแค่นั้นนี่คะ ไป 2-3 วันก็ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนต่อแล้ว อีกอย่างอยากจะกลับมาพักผ่อนด้วยค่ะ แล้วไงเราแม่ลูกสาวตัวดี อยู่ๆก็หนีผมไปนอนที่บ้านเพื่อนซะงั้น แม่ก็ไม่อยู่ลูกก็ไม่อยู่ ทำเอาผมเนี่ยเหงาไปเลยนะ นาลินีและพลอยยิ้มแห้งๆ เมื่อได้ยินเอกรัฐพูดแบบนั้น ด้วยตอนนี้คำพูดคำจาของเขาเองก็ดูไม่ได้มีความผิดปกติใดๆ ในคืนนั้นหลังจากที่นาลินีนอนหลับไปแล้วด้วยความอ่อนเพลียที่ออกเดินทางไปท่องเที่ยวเสียหลายวัน เอกรัฐก็เดินตรงดิ่งไปที่ห้องของลูกเลี้ยงของเขาอย่างเงียบเชียบ ด้วยไม่อยากให้นาลินีต้องตื่นมาขัดจังหวะ พลอย ลูกเปิดประตูให้ลุงหน่อยได้ไหม แม่เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ ช่วยไปดูหน่อยสิ เอกรัฐออกอุบายเพื่อให้หญิงสาวเปิดประตูให้เขาแต่โดยดี การกล่าวอ้างถึงความเป็นความตายของแม่เธอ มันทำให้เขาไม่ต้องออกแรงทำอะไรเลยทีเดียว อะไรนะลุง คุณแม่เป็นอะไรเหรอคะ เรารีบไปดูกันเถอะค่ะ พลอยพรวดพราดเปิดประตูออกมาด้วยเธอเป็นห่วงแม่ จึงไม่ทันได้คิดระวังตัวแม้แต่น้อย เอกรัฐเมื่อเห็นว่าประตูห้องของลูกเลี้ยงเปิดออกแล้ว เขาจึงถือโอกาสนี้รีบผลักตัวหญิงสาวให้กลับเข้าไปในห้องนอน แล้วทำท่าจุปากด้วยไม่อยากให้พลอยส่งเสียงดัง อันจะเป็นการทำให้นาลินีต้องตื่นขึ้นมาขัดการกระทำของเขา นี่ลุงเอกจะทำอะไรคะ แล้วปิดห้องทำไม ไหนบอกว่าแม่ไม่สบาย พลอยตั้งคำถามเอากับเขาด้วยความกลัว ภายในใจก็คิดหาทางว่าจะทำอย่างไร ให้รอดพ้นจากพ่อเลี้ยงใจบาปคนนี้ได้ พลอย ฟังลุงนะ ลุงน่ะแอบหลงรักหนูมานานแล้ว ตั้งแต่หนูโตเป็นสาว หนูเองก็สวยขึ้นทุกวันทุกวัน จนทำให้ลุงหักห้ามใจไม่ให้รักหนูไม่ได้หรอก ยอมตกเป็นของลุงนะ แล้วหนูจะได้ทุกอย่างตามที่ต้องการ เอกรัฐพยายามพูดเกลี้ยกล่อมลูกเลี้ยงอย่างพลอย ให้หักหลังแม่ของเธอ ด้วยการเอาข้าวของเงินทองมาล่อใจ แต่ไม่ว่าจะพูดอย่างไร พลอยเองก็ไม่ยินยอมเสียที ทำให้เขาต้องใช้กำลังบังคับหญิงสาว ซึ่งเธอเองก็เป็นลูกเลี้ยงของเขา อย่าทำแบบนี้นะลุง ไม่งั้นหนูจะบอกความจริงกับแม่ ถ้าลุงรักหนูจริงก็ต้องรอได้สิ ตอนนี้แม่ยังอยู่กับลุง หนูจะแอบทำอะไรแบบนี้กับลุงไม่ได้หรอกนะ เอกรัฐชะงักไปชั่วขณะ เมื่อเห็นลูกเลี้ยงเองก็ดูท่าทีมีใจให้กับเขา แต่แค่เกรงว่าแม่ของเธอจะรู้เรื่องนี้เข้า แล้วลุงต้องทำยังไง ทุกอย่างมันถึงจะดีสำหรับหนูและแม่ ลุงเลิกกับแม่หนูสิ แล้วหนูจะยอมเป็นของลุง พลอยท้าทายให้เอกรัฐเลิกกับแม่ของเธอ ด้วยหวังว่าเขาจะยอมออกไปจากห้องของเธอเสียก่อน แน่นะว่าหนูจะทำตามที่พูด หากว่าลุงเลิกกับแม่ของหนูไปซะ แน่ค่ะว่าแต่ลุงต้องให้เงินแม่ด้วยนะแม่เริ่มมีอายุแล้วอยู่กับลุงมานานก็หลายปีคงหาสามีใหม่ไม่ได้แล้วล่ะให้เงินแม่ไปเยอะๆเลยนะแล้วเรื่องของเราค่อยว่ากันอีกอย่างตอนนี้ลุงรีบออกจากห้องของหนูไปก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ตื่นมาเห็นเข้าลุงกับหนูจะแย่เอา เอกรัฐเห็นว่าตอนนี้เขาเองควรจะอดเปรี้ยวไว้กินหวานหากอยากจะเคลมลูกเลี้ยงก็คงต้องทำตามที่เธอร้องขอและเขาเองก็ไม่อยากจะขัดใจเธอสักเท่าไหร่ เอาอย่างนั้นก็ได้ยังไงพลอยรอลุงนะลุงจะพยายามเลิกกับแม่ของหนูให้เร็วที่สุด แล้วเราสองคนก็จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันตลอดไป ในที่สุดเอกรัฐก็ยอมออกไปจากห้องของพลอยแต่โดยดีด้วยความลุ่มหลงในตัวลูกเลี้ยงเขาจึงไม่เอะใจว่านี่เป็นเพียงแค่แผนของพลอยที่อยากจะให้เขาออกไปจากห้องของเธอโดยที่ไม่ทำอะไรให้เธอต้องเสียหายด้วย บ้าที่สุดเกือบไปแล้วแม่เรานี่ลุงเอกต้องเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆแล้วนี้เราจะทำยังไงต่อไปดีบ้านนี้ไม่ปลอดภัยสำหรับเราอีกต่อไปแล้ว อีกอย่างเราก็ไม่อยากให้แม่เอาเจ้าหมอนี่เป็นสามีอีกต่อไปความชั่วเริ่มปรากฏคืนแม่อยู่ด้วยอีกไม่นานแม่ก็ต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่า อะไรนะพลอยนี่พ่อเลี้ยงของแกกล้าทำแบบนี้กับแกเลยหรอแล้วนี่แม่ของแกรู้เรื่องหรือยังล่ะ พลอยได้นำเรื่องที่เธอเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆนำไปปรึกษาเพื่อนของเธอที่สนิทกันในที่ทำงานได้รับรู้และรับฟังด้วยตอนนี้พลอยไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรดีก็ใช่นะสิเมื่อก่อนเขาดีมากเลยนะแต่ไม่คิดว่าจะมาดีแตกตอนแก่แบบนี้นี่พอคิดว่าเขาอยากจะมาเป็นสามีของฉันแล้วฉันรู้สึกสะอิดสะเอียนมากเลย แกต้องบอกเรื่องนี้ให้แม่ของแกได้รู้ด้วยนะพลอยอย่าปล่อยไว้แบบนี้เพราะต่อไปแกอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้ก็ได้นี่ยังถือว่าเมื่อคืนแกโชคดีเอามากๆที่เขายอมเดินออกจากห้องของแกไปโดยที่ไม่ทำอะไรกันเลยพลอยตัดสินใจที่จะบอกกับแม่ของเธอตามที่เพื่อนได้แนะนำมาแต่เธอเองก็ไม่รู้ว่าแม่จะยอมเชื่อเธอหรือไม่เพราะขนาดเธอก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลุงเอกที่เคยรักเธอเหมือนลูกหลานแท้ๆจะกล้าคิดอกุศลแบบนี้กับลูกเลี้ยงอย่างเธอได้ลงคอ อะไรนะพลอยนี่ลูกพูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่า ลุงเอกเนี่ยนะที่เขาคิดกล้านอกใจแม่และอยากจะเอาหนูมาทำเมียแม่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ถึงแม้นลินีจะไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ลูกสาวนำมาบอกแต่ว่ามือไม้ของเธอก็สั่นน้ำตาซึมด้วยความสับสนที่ประดังถาโถมเข้ามา งั้นแม่ก็คงคิดว่าหนูโกหกใช่ไหมคะ ในคืนนั้นหนูต้องหลอกลุงเอกว่าหนูเองก็มีใจแล้วให้เขาไปเลิกกับแม่ซะก่อนไม่อย่างนั้นหนูคงไม่พ้นเงื้อมือของเขาแน่เลยค่ะแม่ โถลูกแม่ไม่ได้ไม่เชื่อหนูนะหนูไม่ใช่เด็กที่ชอบโกหกอีกอย่างก่อนหน้านี้เราก็เคยสงสัยกันอยู่แล้วว่าลุงเขาดูแปลกไปแต่แม่ไม่รู้อะไรเลยจริงๆ พลอยรู้สึกสงสารแม่ของเธอมากท่านดูตกใจเมื่อรู้ว่าสามีของท่านได้คิดไม่ดีไม่งามกับลูกสาวของตนเองเสียแล้ว ถ้าแม่อยากรู้ความจริงว่าเขาคิดอะไรกับหนูจริงไหมแม่ต้องยอมร่วมมือกับหนูนะคะแล้วแม่จะได้เห็นว่าที่หนูพูดเป็นความจริงอีกอย่างหากเราไม่ทำอะไรเลยหนูก็จะไม่ขออยู่ที่บ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้วเพราะว่าหนูกลัวเขาค่ะแม่ สองคนแม่ลูกได้กอดคอกันร้องไห้นลินีผิดหวังมากเธอเคยคิดว่าเอกรัฐนั้นเป็นผู้ชายที่ดีที่ยอมรับแม่ม่ายลูกติดอย่างเธอได้และเขาก็รักพลอยลูกสาวของเธอเหมือนลูกมาโดยตลอด นลินีคือว่าผมน่ะมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณเสียหน่อยเรื่องนี้มันสำคัญมากเลยนะสำหรับคุณและผม นลินีได้ยินสามีเอ่ยเรื่องนี้ขึ้นมาก็ทำให้เธอพอจะเดาออกว่าเขาจะพูดเรื่องอะไรกับเธอด้วยได้พูดคุยกับพลอยเอาไว้แล้วถึงสิ่งที่เอกรัฐตกลงกับพลอยไว้ แหมเรื่องสำคัญอะไรเอาไว้ก่อนได้ไหมคะเนี่ยพอดีเพื่อนๆชวนฉันไปเที่ยวทะเลอีกแล้วแต่ฉันก็ยังไม่ได้ตอบตกลงไปนะคะก็ต้องมาถามสามีสุดที่รักก่อน งั้นเหรอก็ไปสิจะเอาเงินเท่าไหร่ดี เดี๋ยวผมโอนให้เลยก็แล้วกันแล้วบอกเพื่อนไม่ต้องเกรงใจทริปนี้ทั้งทริปผมเปย์ให้เอง ขอแค่คุณมีความสุขก็พอแล้วว่าแต่จะไปกันเมื่อไหร่ล่ะ ใบหน้าของนลินีถึงแม้จะฉาบไปด้วยรอยยิ้มแต่ว่าในใจของเธอนั้นน้ำตามันได้ไหลท่วมท้นไปหมดแล้ว พรุ่งนี้ค่ะเดินทางพรุ่งนี้ตอนเย็นเลยแล้วคุณจะคิดถึงฉันบ้างไหมคะเนี่ย คิดถึงสิแต่เพื่อความสุขของคุณก็ไปเที่ยวเถอะนะบอกยายพลอยด้วยว่าไม่ต้องไปนอนค้างอ้างแรมที่อื่นผมเหงา มีเพื่อนคุยบ้างสักหน่อยก็ยังดี เอกรัฐบอกกับเมียของเขาให้บอกลูกอย่างนั้น ด้วยไม่อยากให้พลอยหนีเขาไปนอนที่อื่นอีกในเมื่อตอนนี้แม่ของเธอจะไม่อยู่ตั้งหลายวัน แล้วเขาจะยอมพลาดโอกาสที่จะได้อยู่กับลูกเลี้ยง2 ต่อ 2ได้อย่างไรค่ะฉันจะกำชับยายพลอยให้คุณไม่ต้องห่วงนะคะ นลินีแอบเห็นเอกรัฐนั่งอมยิ้มเธอพอจะรู้ว่าเขามีแผนอะไรในใจช่วงที่เธอจะไม่อยู่บ้านนี้เพราะเธอเองก็มีแผนที่จะเซอร์ไพรส์เขาเหมือนกันในช่วงเย็นของอีกวันเอกรัฐเห็นกับตาว่าเมียของเขาได้ขับรถออกจากบ้านไปแล้วดังนั้นเขาจึงรีบวิ่งไปหาลูกเลี้ยงที่ห้องของเธออย่างอารมณ์ดี อ้าวทีงี้ไม่ล็อกประตูนี่นาหนูคงรอลุงอยู่ใช่ไหมแม่สาวน้อย เอกรัฐใช้คำพูดคำจาที่น่าสะอิดสะเอียนกับลูกเลี้ยงทำให้พลอยแทบอยากจะอ้วกเมื่อเขาทำตัวราวกับเป็นหนุ่มๆแบบนี้ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะนี่คุณแม่ออกไปแล้วหรอคะพลอยทำเป็นไม่รู้เรื่องและไม่สนใจในตัวแม่ของเธอ ด้วยอยากจะให้เอกรัฐตายใจ ว่าเธอนั้นพร้อมและยินยอมจะเป็นของเขาแล้ว เอกรัฐแทบจะอดใจไม่ไหว เขารีบเข้าไปสวมกอดหญิงสาวราวกับว่าได้สิ่งที่ปรารถนามาครอบครองแล้วอย่างนั้น พลอยที่กำลังโดนพ่อเลี้ยงสวมกอดเธอนั้นแทบอยากจะฉีกร่างเขาให้แตกสลายเป็นชิ้นๆแต่เธอก็ต้องยอมเล่นละครตามน้ำไปก่อนหากว่าอยากจะมีหลักฐานมัดตัวเขาให้อยู่หมัด ว่าแต่ลุงเอกแน่ใจแล้วเหรอคะที่อยากจะเลิกกับคุณแม่แล้วหันมาอยู่กินกับหนู โอ้ยแน่ซะยิ่งกว่าแน่อีกจ้ะลุงน่ะหลงรักหนูมานานแล้วนะเมื่อก่อนก็รักเหมือนลูกแต่พอหนูโตขึ้นสวยขึ้นลุงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงได้หลงรักหนูได้แบบนี้ ลุงรู้นะว่าลุงอาจจะผิดต่อแม่ของหนูแต่ว่าลุงน่ะก็ต้องการหนูมากกว่า เอกรัฐพยายามจะหอมแก้มลูกเลี้ยงแต่พลอยเองก็ปัดป้องและอ้างว่าเธอเขินอายด้วยไม่เคยผ่านมือชายใดมาก่อนเลยนลินีที่แอบดูเอกรัฐเกี้ยวพาราสีลูกสาวของเธออยู่สักพักแล้วก็ได้รีบเปิดประตูเข้าไปในห้องที่เกิดเหตุด้วยเกรงว่าหากปล่อยนานไปลูกสาวของเธอนั้นจะเปลืองเนื้อเปลืองตัวไปมากกว่านี้ ไอ้เฒ่าหัวงูนี่แกหยุดลวนลามลูกสาวของฉันได้หรือยัง นลินีนี่คุณกลับมาตอนไหนก็ผมเห็นคุณขับรถออกไปแล้วนี่ เอกรัฐตกใจจนสุดตัวเมื่อเห็นนลินีเมียของเขาที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหลังจากที่เธอบอกว่าจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนที่ต่างจังหวัด ถ้าฉันไม่กลับมาจะเห็นความชั่วช้าของคุณอย่างนั้นหรอคะ นี่คุณคิดอกุศลกับยายพลอยได้ยังไงเด็กนี่ก็ถือว่าเป็นลูกของคุณเหมือนกันฉันไม่คิดเลยนะว่าพอแก่ตัวมาคุณจะกลายเป็นคนตัณหากลับได้ขนาดนี้ คุณฟังผมก่อนได้ไหมนลินีผมก็แค่หยอกพลอยเขาเล่นน่ะ เอกรัฐพยายามหาทางแก้ตัวเมื่อโดนเมียจับได้คาหนังคาเขาแบบนี้ หยอกหนูเล่นอย่างนั้นเหรอคะลุงเอกทำไมกล้าทำแล้วไม่กล้ารับคะไหนบอกว่ารักหนูอย่างนั้นอย่างนี้ไหนบอกว่าจะเลิกกับแม่ของหนูไงพูดสิคะพูดกับแม่ต่อหน้าหนูเลย หนูคงเข้าใจอะไรผิดแล้วนะพลอยลุงไม่เคยพูดแบบนั้นกับหนูเลย นี่คุณนลินีลูกสาวของคุณเองต่างหากที่ให้ท่าผมจริงๆนะคุณต้องเชื่อผมสิ ได้คลิปหลักฐานด้วยแล้วใช่ไหมพลอยแม่จะใช้หลักฐานนั้นฟ้องหย่าเรียกร้องค่าเสียหายจากเขา ได้แล้วค่ะแม่ทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้แล้ว พลอยกับแม่ได้คิดวางแผนกันเอาไว้ว่าจะให้พลอยอัดคลิประหว่างที่พ่อเลี้ยงลวนลามเธอเพื่อจะได้นำไปเป็นหลักฐานในชั้นศาลทำเอาเอกรัฐถึงกับกลัวความผิดและไม่อยากให้ใครต้องรู้ว่าเขานั้นคือไอ้แก่ตัณหากลับที่คิดจะเคลมลูกเลี้ยงของตัวเอง เอาละห้ามเอาคลิปนั้นไปเผยแพร่เด็ดขาดนะพลอยไม่งั้นงานนี้ลุงแย่แน่เอาแบบนี้ดีกว่าไหมลุงจะให้เงินหนูกับแม่สัก2 ล้านเป็นไงเพื่อให้เรื่องทั้งหมดมันจบลง ไม่ค่ะ10 ล้านบาทขาดตัว พลอยยื่นข้อเสนอเพื่อแลกกับการปกปิดความลับนี้ไว้ตลอดไป อะไรกันตั้ง10 ล้านจะบ้าไปแล้วหรอ ถ้าคุณไม่ยอมเราก็ต้องไปเจอกันในศาล แล้วทุกคนก็จะได้เห็นถึงความทุเรศของคุณยังไงล่ะ เอกรัฐคิดแล้วว่าหากเรื่องนี้ไปถึงศาลเขาเองจะมีแต่เสียกับเสีย ไหนจะหน้าที่การงาน แล้วก็ลูกน้องอีก หรือแม้แต่ลูกค้าของเขาเอง หากรู้เรื่องนี้เข้าที่ไร่ของเขาต้องมีปัญหาแน่ เขาจึงต้องยอมทำตามที่นลินีร้องขอทั้งหมด นลินีเองก็ตัดสินใจที่จะเลิกกับเขาเสีย ด้วยคงไม่อาจทนอยู่กับผู้ชายที่คิดไม่ซื่อกับตัวเธอ และลูกสาวของเธอได้อีกแล้ว